สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาอยู่กันในคลิปรีวิวอาวุธ LD ของน้องเอโกะนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มรีวิวน้องเอโกะกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูรายละเอียดของตัวละครน้องเอโกะก่อนนะครับสำหรับน้องเอโกะเนี่ยเป็นตัวละครสาย support นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะหวังเรื่องการทำ damage จากน้องเนี่ย ตรงนี้อย่าไปคาดหวังเลยนะครับเพราะว่าน้องเป็นสาย sup แบบจ๋าๆนะครับ ทีนี้ นอกจาก เรื่องการทำ damage ที่มันน้อยนะครับก็จะมีจุดเด่นอย่างอื่นแทนนะครับนั่นก็คือการที่น้องเนี่ยหลังจากได้อาวุธ LD สามารถ buff ธาตุแสงให้กับปาร์ตี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดด่านไหน ตัวบอสเนี่ยไม่ได้ดูดธาตุแสงนะครับเราสามารถใช้น้องลงได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดด่านไหนเราเจอบอสดูดธาตุแสงเนี่ยก็เอาน้องเก็บไปได้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่เกราะฟ้าก่อนนะครับสำหรับเกราะฟ้าเนี่ยก็เป็นแบบ สาย sup อยู่แล้วนะครับนั่นก็คือเพิ่ม Brave damage ให้กับปาร์ตี้ด้วยนะครับแล้วก็เพิ่ม HP damage ให้ปาร์ตี้นะครับนี่นะฮะ สำหรับเกราะน้องเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้อวยนะครับก็ สามารถใช้แค่เกราะลูฟิเนียอย่างเดียวก็ได้นะครับไม่ต้องถึงขั้นทำฟ้าก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆแต่ละคนนะครับว่าอวยหรือว่าไม่อวยนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครเนี่ยคิดว่าตัวเองจะใช้น้องเอโกะบ่อยๆนะครับแล้วอยากให้ปาร์ตี้เนี่ยได้ค่า HP damage เพิ่มเนี่ยก็สามารถทำเกราะฟ้าได้เช่นกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูทรัพยากรในการทำเกราะฟ้าด้วยนะครับว่าเหลือเยอะเหลือน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็วางแผนในการทำตัวในอนาคตตัวใดบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับ ต่อมาเราก็มาดูการโจมตีของน้องนะครับสำหรับการโจมตีของน้องเนี่ยจะเป็นการโจมตีด้วยเวทมนต์นะครับแล้วก็เป็นการโจมตีด้วยธาตุแสงทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย passive อสูรที่สำคัญก็จะมี2ตัวนะครับตัวแรกเลยนะครับนั่นก็คืออเล็กซานเดอร์นะครับที่เพิ่ม damage จากธาตุแสงนะครับ 10% นะครับแล้วก็ตัวที่2เป็นบาฮามุตนะครับที่เพิ่ม damage จากการโจมตีเวทมนต์ 10% นะครับ 10% เดี๋ยวสักครู่นะฮะ นี่นะครับอันแรก 10% นะครับแล้วก็อันที่2ก็จะเป็น นี่นะครับ โจมตีธาตุแสงแรงขึ้น 10% นะครับ ต่อมาเราก็มาดูกันที่ AF นะครับสำหรับ AF เนี่ยก็แนะนำเป็น Attack 108 คู่กับ Max Wave 330 นะครับ เราก็มาเริ่มกันที่ command ตีเลือดอันแรกเลยนะครับสำหรับ command ตีเลือดนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะทำการโจมตี 1 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือด สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 120% นะครับ แล้วก็เติมเลือดให้กับปาร์ตี้เล็กน้อยนะครับ ทีนี้เรามาดู skill EX ก่อนนะครับ เพราะว่าเริ่มเกมมาเนี่ยเกจมันเต็มเลยนะครับ สำหรับ skill EX นะครับ ถ้าเกิดเราเจอ monster หลายตัวเนี่ย การทำ damage จาก skill EX จะเยอะขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการกระจายการทำ damage กับ monster นะครับ ยิ่งเจอ 3 ตัวเนี่ย damage ก็จะเยอะขึ้นเหมือนกับลุงซิดนะครับ ทีนี้เรามาดูการโจมตีกันนะครับสำหรับการโจมตีเนี่ยจะเป็นการตี Brave หมู่ 4 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะทำการโจมตีทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 200% damage เป็น damage หมู่แบบไม่หารนะครับ แล้วก็หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วเนี่ยจะทำการเติมเลือดให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็แปะ debuff แพ้แสงให้กับ monster ทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวน้องจะได้รับ buff D นะครับจำนวน 4 turn นะครับ หลังจากที่เรากด skill EX ไปแล้วนะครับ จะทำการเปลี่ยน command ตีเลือดนะครับ ให้เป็นเวอร์ชัน Double Holy นะครับ ที่จะเป็นสีทองทองตรงนี้นะครับ ซึ่ง command นี้นะครับจะมา combo กับ buff อันนี้นะครับ Double White นี่นะครับ ถ้าเกิด buff นี้หมดนะครับ แล้วเราไม่รีบโจมตีเนี่ย command ตีเลือดเวอร์ชันนี้ก็จะหายไปเช่นกันนะครับ ทีนี้เราก็มาดู ความสามารถของ buff นี้ก่อนละกันนะครับสำหรับ buff นี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มีผลของ Brave Regen นะครับ 100%โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Int Brave นะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับ เปิดการใช้งาน command ตีเลือดเวอร์ชัน Holy นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ command ตีเลือดเวอร์ชัน Holy เลยนะครับ สำหรับ command นี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะทำการตี Brave 4 hit นะครับ แล้วก็ตีเลือด โดยที่จะทำการโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ หลังจากที่โจมตีชุดแรกไปแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง 50% ของ HP damage ที่ทำได้ทุกชุดนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150%นะครับ แล้วก็เป้าหมายหลักที่เราเลือกเนี่ยจะโดน damage 100%และเป้าหมายข้างจะโดน damage 50%นะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเติมเกจ EX นะครับ 10%แล้วก็ยกเลิก buff D นะครับ ถือได้ว่า command นี้เป็น command หนึ่งที่ทำให้น้องเอโกะเนี่ยสามารถ ทำ damage ได้แรงสุดนะครับสำหรับ command นี้นะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ skill 1นะครับ สำหรับ skill 1เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับจะทำการเด้ง Brave ให้กับทุกคนนะครับโดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า int Brave นะครับแล้วหลังจากที่เด้ง Brave เสร็จแล้วก็จะทำการตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกนะครับ สามารถเด้ง Brave เกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% นะครับแล้วก็เติมเลือดให้กับทุกคนนะครับโดยคิดจากค่า HP damage ที่ทำได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของปาร์ตี้นะครับจะได้รับ buff นะครับ3อัน อันแรกนะครับคือ buff ที่มีผล HP Regen นะครับ อันที่2นะครับเป็น buff เพิ่มค่า Attack นะครับแล้วก็อันที่3เป็น buff เพิ่มค่า Max Brave นะครับ โดยที่ buff นี้จะอยู่ทั้งหมด 12 turn นะครับเรียกได้ว่ากดครั้งเดียวใช้กันยาวๆเลยนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือเป็น buff ธรรมดาไม่ใช่ buff กรอบขาวนะครับทำให้ buff นี้สามารถโดนดันทิ้งได้นะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ skill 2นะครับสำหรับ skill 2เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับจะทำการตี Brave จำนวน 6 ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดโดยที่จะทำการโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 2 ครั้งนะครับสามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 120% หลังจากนั้นจะทำการเด้ง Brave ให้กับทุกคนนะครับ เป้าหมายหลักนะครับจะโดน damage 100% นะครับแล้วก็เป้าหมายข้างจะโดน damage 50% หลังจากนั้นจะ buff ตัวเองนะครับเพิ่มค่า speed ขั้น2นะครับจำนวน5 turn นะครับแล้วก็ skill 2มีเร่ง turn นั่นเองนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill 65 นะครับ สำหรับ skill 65 เนี่ยเมื่อเรากดใช้นะครับ จะอยู่ 7 turn นะครับ แล้วก็อย่างแรกเลยนะครับ นี่นะฮะ อย่างแรกเลยนะครับจะทำการเพิ่ม skill 1และ skill 2นะครับบวก1นะครับโดยที่เราจำเป็นที่จะต้องกดใช้ไปก่อน1ครั้งนะครับถ้าเกิด skill 1กับ skill 2มันเต็มอยู่แล้วเนี่ย skill EX จะไม่เพิ่มนะครับ ได้แค่ไหนแค่นั้น ความสามารถอันที่2นะครับเป็นความสามารถที่ให้กับปาร์ตี้นะครับนั่นก็คือเพิ่มค่า Attack 30% นะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับ เพิ่ม Brave Damage Limit นะครับอีก 20% นะครับ ต่อมาเราก็มาดูกันที่ skill LD นะครับสำหรับ skill LD เนี่ย อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเราเจอ monster 1ตัวจะโจมตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะโจมตีนะครับ จะทำการเติมเลือดให้กับทุกคนนะครับ โดยที่ถ้าเกิดคนไหนอยู่ในสถานะตายเนี่ย ก็จะทำการชุบชีวิตคนคนนั้นด้วยนะครับ สำหรับการโจมตีเนี่ยจะเป็นการตี Brave หมู่ 4 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่นะครับ โดยจะทำการโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง 20% ของ HP Damage ที่ทำได้นะครับ แล้วก็ damage เป็น damage หมู่แบบไม่หารนะครับ หลังจากที่ใช้เสร็จแล้วนะครับ จะทำการเพิ่ม Special Buff ขนนกบนหัว จำนวน 3 ครั้งนะครับ โจมตีไปก่อนนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ Special Buff กันนะครับ นั่นคือขนนกอันนี้นะครับ สำหรับความสามารถของ Special Buff นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เพิ่มค่า HP Damage 20% ให้ตัวเองนะครับ แล้วก็อันดับต่อมาเป็นค่าที่ให้กับปาร์ตี้นะครับ สำหรับปาร์ตี้นะครับ จะเพิ่มค่า Brave Damage นะครับ 40% อย่างที่2นะครับ เพิ่มค่า Max Brave 20% และอย่างที่3นะครับ เพิ่มค่า HP Damage 20% อย่างที่4นะครับ buff ตีธาตุแสงให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ มีผลของการกันตายนะครับ เงื่อนไขก็คือถ้าเกิด เลือดฝั่งเรานะครับ ลดลงต่ำกว่า 50% เอฟเฟกต์ขนนกอันนี้จะทำงานทันทีนะครับ ซึ่งทำงานในรูปแบบเคาน์เตอร์นะครับ เดี๋ยว ผม จะสาธิตให้ดูนะครับว่าเคาน์เตอร์นี่คือเคาน์เตอร์ยังไงนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวให้บอสโจมตีเราก่อนนะครับ ถ้าเกิดลดเลือดถึง 50% ก็แสดงผลทันทีนะฮะ นี่นะฮะลด 50% ก็จะแบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่เอฟเฟกต์ทำงานเนี่ยก็จะทำการเติมเลือดให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็ลดจำนวนขนนกลง 1 ครั้งนะครับ สำหรับ skill LD เนี่ยเรียกได้ว่า 1 ครั้งนะครับ การกด skill LD 1 ครั้งสามารถเติมเลือดบวกชุบชีวิตให้ฝั่งเราเนี่ยได้ 3 ครั้งนะครับ โดยที่เกมหนึ่งเนี่ยสามารถใช้ได้สูงสุดคือ 9 ครั้งนะครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นการ test เอฟเฟกต์ของขนนกนะครับกับตัวละครที่สามารถลดเลือดตัวเองได้ต่ำกว่า 50% นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพอแจ็คกับคิง แจ็คกับควีนนะครับกด skill EX แล้วเนี่ยพอเลือดเหลือ 1 แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับไม่มีผลใดๆเกิดขึ้นนะครับนั่นเป็นเพราะว่า Special Buff ของน้องเอโกะเนี่ย เป็นแบบเคาน์เตอร์นะครับ ต้องให้ฝั่งบอสเนี่ยโจมตีฝั่งเราก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการตี Brave ก็ดีหรือว่าเป็นการตีเลือดก็ดีนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะโจมตีโดนหรือไม่โดนเมื่อจบ action ของบอสนะครับน้องเอโกะ ก็จะทำการเติมเลือดให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับอันนี้ก็คือความสามารถของ Special Buff ของน้องเอโกะนะครับ ซึ่งน้องต้นเนี่ยก็เป็นคน test ตรงจุดนี้ให้นะครับ นี่นะฮะ ก็จะเติมเลือดชุบชีวิตแบบนี้เลยนะครับ สำหรับเอฟเฟกก็ประมาณนี้นะครับ เราก็มาดู Core Ability ของน้องเอโกะกันนะครับโดยที่ skill 1นะครับ จะทำการเติมเลือดเล็กน้อยให้กับปาร์ตี้นะครับแล้วก็แจก buff ให้กับทุกคนนะครับโดย buff ที่ให้เนี่ยก็จะเป็น buff HP Regen นะครับแล้วก็ buff เพิ่มค่า Attack แล้วก็อันสุดท้ายนะครับเป็น buff เพิ่มค่า Max Brave นะครับจำนวนทั้งหมด13 turn นะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็มาดูความสามารถของ skill LD นะครับสำหรับ skill LD เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับก็จะทำการเติมเลือดให้กับทุกคนนะครับแล้วก็ถ้าใครอยู่ในสถานะตายนะครับจะทำการชุบชีวิตบุคคลคนนั้นนะครับ แล้วก็จะทำการเด้ง Brave เหมือนปกติเลยนะครับแล้วก็ทำการโจมตีนะครับ Special Effect ทั้ง2 skill ไม่มีนะครับ แบบนี้นะฮะ เราก็มาอยู่ในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวน้องเอโกะแล้วนะครับนั่นก็คือวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ สำหรับวิธีการเล่นน้องเอโกะเบื้องต้นเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ได้เริ่มเกมมาแล้วเจอบอสที่ตีเลือดแบบนี้นะครับ หรือบอสที่มาปุ๊บก็บังคับตายเลยเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องกด skill LD ก่อนนะครับ เริ่ม turn แรกของน้องเนี่ยก็กด skill EX ไปเลยนะครับเพื่อที่จะระบายเกจ EX ไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นน่ะก็ turn ที่2นะครับให้เรากดใช้ skill 1กับ skill 2ไปนะครับอันนี้คือสำหรับสายงกนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ใช่สายงกเนี่ยก็สามารถกด skill LD เพื่อเอา buff ขนนกได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเป็นสายงกก็ กด skill 1 skill 2ไปก่อนอย่างละ1ครั้งนะครับ พอเรากด skill 1 skill 2ลดไปแล้วนะครับ ก็ค่อยกด skill LD นะครับ 1 ครั้ง หลังจากนั้นนะครับ turn ต่อมาก็สามารถกด command ตีเลือดได้เลยนะครับ โดยที่หลังจากที่ทำ step ชุดแรกอันนี้ไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็คือเล่นตามหน้างานล้วนๆนะครับ ไม่มีอะไรตายตัวแล้วนะครับ เราจะใช้เอฟเฟกต์ขนนกก็ต่อเมื่อนะครับ เมื่อเรา คิดว่าจะโดนตีเลือดแล้วก็อาจจะมีถึงตาย หรือว่าลูกแก้วกำลังจะแตกนะครับ เราก็สามารถกด skill LD เพื่อเอา buff ขนนกมาได้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าพอกด command ต่างๆ เบื้องต้นไปหมดแล้วเนี่ยเกรด EX ก็จะกลับมาเต็มพอดีนะครับ เราก็สามารถกด command skill EX ต่อได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เล่นตามหน้างานจริงๆนะครับ การเล่นน้องเอโกะนี่คือง่ายมากนะครับ ถ้าเกิด buff บนหัวโดนดันเนี่ย แล้วเราต้องการดัน debuff เนี่ย เราก็แค่กด skill 1นะครับ ส่วนถ้าเราอยากจะ เติม Brave ให้เพื่อนหรืออะไรอย่างนี้ เราก็สามารถกด skill 2ได้นะครับ ถ้าเกิด command ตีเลือดยังไม่เป็นเวอร์ชัน Double Holy อันนี้นะครับ เราก็สามารถทำ damage จาก skill 2ได้นะครับ เพราะว่า skill 2ให้มาตั้ง 10 ครั้งนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ สำหรับการเล่นน้องเอโกะก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ยากอะไร แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ถามไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับ โดยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปรีวิวน้องเอโกะก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ